สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ A2S TV นะครับผม วันนี้เรามีซีรีส์เรื่องใหม่ ที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ ไปดูกันเลย
나 정말 왜 이럴까? 널 만나고 모든 게 달라졌어. 내 맘 전하고 싶은데, 말하고 싶은데.
Let's dance. Let's dance.
ไม่รู้ว่าในใจฉัน นั้นมันเป็นอะไรไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เมื่อฉันนอนแอ เวลาที่ได้ไกลเธอ อยากให้เธอนั้นได้รู้
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผม อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากดูแล้ว ไปดูกันได้เลย